กับคุณภาพเสียงที่เยี่ยมขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนท่านไหนนะคะ ที่ต้องการจะสัมภาษณ์ทั้งผู้บริหารของเรารวมถึงแขกรับเชิญของเรานะคะ เดี๋ยวทีมงานของเราจะเตรียมสถานที่เอาไว้ให้นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ก็จะขอเชิญทุกท่านสัมภาษณ์เพิ่มเติมได้นะคะ อ๋อชูนิ้วชี้ด้วย โอเคไหมคะ เรียบร้อยอ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เรียบร้อยแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะ และต้องขอขอบพระคุณผู้บริหารของเราด้วยนะคะ แล้วก็แขกรับเชิญของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวทั้งห้าท่านเนี่ยยังไม่ไปไหนแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนท่านไหนอยากจะสัมภาษณ์เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเชิญได้เลย เดี๋ยวทีมงานเราจะเตรียมสถานที่เอาไว้ให้นะคะเอาเรามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วของงานในวันนี้นะคะ กับ Discover the True Beats of Your Life นะคะ อย่าลืมนะคะว่าเราสามารถเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตของเราง่ายๆเลยให้มัน smart ได้ยิ่งขึ้นนะคะ เพียงแค่เราเนี่ยเลือกใช้ผลิตภัณฑ์และก็บริการที่ดีที่สามารถ